กินส้มตำทุกวันอันตรายต่อร่างกายจริงเมนูสุดฮิตของคนไทยนะครับ เช่น ส้มตำนะครับ ส้มตำนะครับเป็นอาหารประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีผักเยอะมากเลยครับเพราะตำรวมกัน กินแล้วอร่อยครับ แต่ถ้าหากกินทุกวันนะครับ ก็มีผลเสียด้วยเหมือนกัน ผลเสียจากการทานส้มตำทุกวันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับได้รับโซเดียมสูงจนเกินไปครับ โซเดียมได้มาจากน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับผงชูรสครับที่ใส่กันเยอะๆครับเป็นช้อน เมื่อไหร่ที่เราทานโซเดียมมากเกินไปนะครับ จะทำให้เราเองนะครับมีความดันที่สูงขึ้นนั่นเองครับ และทำให้มีผลเสียต่อไตครับ ข้อที่สองครับน้ำตาลสูงครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสายหวานครับขอหวานไว้ก่อนนะครับ สายนี้นะครับกินเยอะๆน้ำตาลสูงครับ เมื่อน้ำตาลสูงก่อให้เกิดโรคเบาหวานเกิดขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นอย่าหวานมากนะครับ ข้อที่สามนะครับสายเผ็ดครับพริกเยอะสะใจเล็ก ๆ แต่จี๊ดครับ สายนี้นะครับกินเข้าไปครับระวังอย่างหนึ่งครับโรคกระเพาะอาหารและท้องเสียครับเพราะเผ็ดมากเกินไปครับผมข้อที่สี่ครับปลาร้าและปูดองครับปลาร้าและปูดองนะครับถ้าหากว่าไม่สุกนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้จากปลาร้าปูดองคือโซเดียมครับอันนี้เราได้แน่นอนครับอันที่สองครับถ้าหากว่าตัวปลาร้าและปูดองไม่สุกนะครับเราจะได้พยาธิติดมารวมถึงทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ครับ ดังนั้นนะครับการทานส้มตำนะครับที่ให้คุณประโยชน์สูงสุดนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือทานให้พอดีครับ อย่างที่สองต้องเลือกร้านครับ เลือกร้านให้สะอาดครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าใส่เครื่องปรุงหรืออะไรมากจนเกินไปครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดโทษต่อร่างกายได้